ครับผมกลับมา หาทางเข้าเข้าไปปักบ้านกันแท้ครับ เข้าไปได้บ่น้อ โอ้ โอ้ ไม่แน่ใจว่ะ ออกก่อนนะครับ หาทางเข้าอยู่ครับหาทางลัดลงไปอยู่ ฟองไดเนาะบัดนี้ดิ ได้บ่เนาะนี่โอ้ยบ่ได้เลย บ่ได้ครับผม <laughs> ฟองไดเนาะเอา หมุนไปเลย อู้ยุ่งกะหลายครับ ยุ่งเลยขวง เอาออกไปที่ละต้น มาผู้เดียวเนาะครับมื้อนี้ เล็กน้อยบ่ว่าสินำมาทีหลังครับ โอ้ย ซอยเสียซอยเสีย โอ้ ไปแล้วครับกระจกข้างหนึ่ง เออ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตก่อนครับแป๊บหนึ่งเด้อ นะต่อครับ มาใหม่อีก โอ้ย ดู ครับผมสวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการครับผม หลังจากที่หมดลงมาได้นะครับ มาปิดคันแทบปองนี่แหละครับมันขาดนี่ ก็คือโอ้ขออภัยนะครับลมลม หน้าทงนี่เป็นหน้าบ้านของผมเองครับนี่มองดำเอานี่ครับ มองเขียวๆนั่นคือหน้าเป็นอีกเจ้าหนึ่งแหละครับ หน้าวานเขาเจ้าครับอันเขียวๆอ่อนๆนี่ของผมครับหน้าดำ หน้าติดบ้านครับขึ้นไปนี่ก็เป็นบ้านครับนี่ กะ ให้นี่กะบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะครับเป็นที่ว่างเปล่าถิ่มไว้หลายปีแล้วครับมีปีนี้ ผมไถนาดินมันครับ หญ้าหวายมันก็เลยตายครับหญ้าหวายมันก็เลยบ่มี ดินกับน้ำก็เลยลงมานี่ครับน้ำทั้งบ้านลงมาซื้อนี่แหละ เฮ็ดให้คันแท้ขาดครับ บ่น่าไถเลย กะว่าสิเอาต้นยูคามาลงครับ ก็เลยสิมาทำการปิดปิดคันแท้ขาดปองนี่ครับ เตรียมท่อมาใส่น้ำ ดินก็ หึมแห้งครับ ยังว่าฝนขาด ประมาณสองมือแล้วครับนี่มือสามนี่ ขาดถมเขาเลยครับ สิอัดปองนี่แหละครับก็สิ เสริมขึ้นให้มันสูงครับผมสิใส่ท่อไว้ประมาณข้างนั่นแหละครับ ท่อก็เตรียมมาแล้วบ่รู้ว่ามันจะอยู่บ่เนาะครับเพราะว่าน้ำแห้งครับท่อกับท่อหกนิ้วหนึ่งครับ บ่รู้ว่าสิเอาน้ำอยู่บ่ ก็ต้องลองเบิ่งแหละครับ ดินบ่รู้ว่าสิดันได้ซ้ำใดเนาะครับมันเปียกอยู่ นี่ เป็นดินทรายครับมองมองหันน้ำออกน้ำกลนเลยครับรถแล่นมานี่ ไปครับ ไปเบิ่งน้ำกัน
หกนาที มาพี่มาพี่มาพี่ ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้า มาพี่ ไอ้ฟ้า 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 ไอ้ฟ้ามาพี่ ไอ้ฟ้ามาพี่ ไอ้ฟ้า มาพี่ ออกซ่องออกซ่อง <laughs> เฮ้ ลูกกู
มาครับมาเจอกับช่องจ๊อบไถดิน เพิ่นกำลังกำลังไถอยู่นะครับ รถติดรถ
บ่คันบ่คัน มาแบ บนิ่มนวล มาซิดเบ็ดเดี๋ยวถ่ายรูปได้เดี๋ยวถ่ายอัน ลง YouTube เฉยเลย
วันนี้มาซิดเวทนะครับในเจ็ดตัวครับ
<laughs> บ่
เลสโดเจ็ดตัวสโดซ้ำสองแขนครับ
บ่แม่น บ่ได้ยักโต
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แห้วมื้อนี้แห้ว
จับ
อ่าน
จับไถดิน
มาอ่านข้างรถ
จับไถดินฉายาเจ้าพ่อแห่งการดิน
เอาพ่อพ่อ
เอ๊ะ เขาสิเป็นคนดังอีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะเอ๊ะอันนี้เขาไปกระจายข่าวว่าอยู่อาการเฮาไปกดติดตาม จับไถดินฉายาเจ้าพ่อแห่งการไถมันว่าอะไร
บ่แม่น มั่ว
ตรงนี้ก็ดินดู ก้าวก้าวไปออกช่องก้าวไปยืนนู่นไปเร็วเร็วเร็วไปก้าวออกช่อง นั่งไป ยืนคัดกล้องอยู่เลย มึงอาจจะท่าทายแบบพี่เนี่ยย่างเข้าไปใกล้ตลอด ค่อยๆย่างเข้าไปมา เก้าเก้าเก้า
ครับผมก็ พอเท่านี้เนาะครับ แห้งยำแห้งเละครับเทิงๆย่านมันลมครับ ผมก็เทสไว้ซ้ำนี่แหละครับ ก็คือตะเกาน้ำมันสิลงมาหั่นครับพังลงมานี่เป็นทางน้ำลงมานี่ แล้วมันเป็นหนักหมองหันครับมันต่ำหันแห้งผมก็เลยเอาดินไปกองอยู่หันไว้เลย ให้มันต่ำแจพุ่นครับ ให้น้ำออกท่อนั่นใส่ท่อไว้ กับหนีครับให้มันล้นหนีได้ครับเพราะว่าหมองหนีมัน เป็นคันแท้เก่ามันแข็งแรงครับนี่ห้อยมันลงมันบ่เป็นหยังครับนี่ แกนี่ให้มันให้มันลวดไปเลยครับ ก็คือ หน้าทงนี่บ่ทันปรับเนาะครับ เดี๋ยวเบิ่งปีหน้าก่อนครับ ปีหน้าน่าจะเฮ็ดหน้าว่านเอาครับสิปรับลงแล้วก็ว่านเอาครับ ก็ บ่หลายเนาะครับประมาณตะหม่องเป็นหน้านี่ก็ประมาณสี่ไร่ครับ กับป่าฝั่งนั้นนำ ป่าน่ะแม่นเบิดครับ แล้วก็ขึ้นมาหม่องที่ว่างเปล่านี่ขึ้นไปทั้งป่าฝั่งนี้ สุด เข้าในบ้านหมดแล้วครับ ก็สิเฮ็ดไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับนี่ก็คือให้น้ำมันมาลงนี่คือเก่าแล้วครับนี่ บ่ให้มันลงคันนี้ครับคันนี้มันค่อนข้างจะอ่อน ดินมันอ่อนครับ ก็ กับส่วนหนึ่งถ้ามันมาจากเทิงๆให้มันลงไปพุ่นเลยครับ ลงพุ่นให้มันลงไปขังอยู่ทางท่อพุ่นแล้วครับออกทางท่อเลย พาย่างเบิ่งก่อน บางหันเด็กน้อยถ่ายให้บ่แล้วเนาะครับฟ้าวเมื่อฟ้าวไปซีดเบ็ด ก็สิมีเสียงเว้ากันแหน่เนาะครับแจ้วแจ้วอยู่ จะคุยหยังกันดอก ฟ้าวไปซีดเบ็ดว่าซั่น ก็ให้เมื่อก่อนครับนี่ท่อครับให้มันต่ำออกนี่ครับมาตันโพนไว้นี่ มีขั้นแดนกับหน้าเข้าเจ้าครับ ไปนี่ก็เป็นหมู่บ้านแล้วครับนี่ ถ้าปรับเป็นนานี่คิดว่า คิดว่าบ่โดนครับนี่ ประมาณมื้อหนึ่งก็แล้วครับคันสิเฮ็ดเป็นไร่นาจากหม้องที่ ไถไว้นี่ครับปรับขันคันแท้ แต่ปัญหามันก็คือน้ำบ้านมันลงมานี่ครับมันสิเอาบ่อยู่ครับ ซูมไปไกลๆนั่นก็สิเป็น ไคโอติเนาะครับไคโอติน้อยสามสิบห้าแรงบ่ ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรครับ เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่บุพุ่นม้างป่าอยู่คือเพิ่น ซูมเข้าไปสุดๆกัน สุดแล้วครับ พุ่น เสียงดังก็รถผมอีกครับเพิ่นใส่ท่อซิ่งครับท่อแต่ง กำลังไถมา ประมาณสี่ร้อยเมตรครับจากนี้ไป โอ้ชัดเลยเห็นหน้าคนขับเลย <laughs> บ่ได้ย่างไปถ่ายเพิ่นเนาะครับ มันเป็นไร่เขาเจ้าไถไว้แล้วครับมันสิย่างไปยากจักหน่อยอยู่ เพิ่นไถไร่ครับ เอาครับคลิปนี้ก็สิ ยาวแล้วเนาะครับ คลิปป่านคันแท้ซื่อๆ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ